ผสมเจ้านินจา ไป นินจาผสมเสือดำโอ้ย Dark Strike Supreme สูงสุดเจ้ามดของเรา มดผสมไฟ ว้าว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Animash ทดลองผสมสัตว์พันธุ์แปลกกันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เห็นเจ้าฉลามนี่ เปลี่ยนร่างมาแบบว่าหลายสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งสำหรับในวันนี้นั้นเหมือนจะมีการเปลี่ยนพวกสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้พี่จะมาทำการเปลี่ยนร่างสิ่งมีชีวิตให้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผม อืม ก็จะมีเจ้า อุ้ยวานเพชฌฆาต นินจา เจ้าหมาปัก อืม นี่มัน ferret แล้วก็มีธาตุไฟซะด้วยนะ โอ้โห ไฟแบบหน้าตาโคตรเท่ อืม แครอทน่ารัก แล้วก็ jellyfish เฮ้ย panther อุ้ยเสือดำ อ่า มีเจ้าแรด เจ้าม้า แล้วก็อุ้ยช้างแมงมอส เรียกได้ว่าในคราวนี้นะครับผม น่าจะเรียกตัวเท่ๆมาได้ค่อนข้างจะเยอะ นี่เจ้าเสือดำ ถ้าจะให้เท่นี่ พี่คิดว่าควรจะเป็นธาตุไฟแบบนี้นะ ไปเลยเพื่อน เสือดำผสมธาตุไฟ ออกมาเป็น หุย เฮ้ย เสือดำไฟ กี่ดาววะเนี่ย อันตะแลโคตรหายาก เจ้านี่เป็นที่รู้จักจากทักษะการล่าสัตว์กลางคืนที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการติดไฟเมื่อมันถูกคุกคาม ทำให้มันกลายเป็นนักล่าที่โคตรน่ากลัว ตำนานกล่าวไว้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใครตัวนี้ถูกค้นพบครั้งแรก เมื่อเสือดำถูกสายฟ้าฟาด ทำให้มันได้รับคุณสมบัติของความร้อนแรง ก่อกำเนิดมาจากสายฟ้าฟาด ความสามารถพิเศษมีความคล่องแคล่วว่องไวของเสือดำบวกผสมเข้ากับการกระโดดในระยะไกล พบเจอเจ้านี่อาศัยอยู่ในบริเวณภูเขาไฟของโดเนเซีย เติบโตในพื้นที่ที่มีไฟและก็ความร้อนมากมาย อายุขัยโดยเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีนะ อารมณ์คึกคะนอง และก็ลอบเร้น เจ้านี่ยังคงรักษาการลอบเร้นและไหวพริบของเสือดำเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็มีอารมณ์ที่ดุร้ายเหมือนกับระเบิดเพลิง อาหารที่ต้องการเนื้อย่าง เจ้านี่ชอบให้เหยื่อของมันถูกไฟเผาทำให้สุก ใช้ความสามารถในการจุดไฟของมันย่างและกินเหยื่อ ความแข็งแกร่งเอลบแม่ไม่น่าแปลกใจนะ มีพละกำลังที่น่าทึ่ง พร้อมกับความสามารถในการยิงทำให้มันเป็นพลังที่น่ากลัวเมื่ออยู่ในป่า speed ระดับ A ดี เอ็น เอ ของเสือดำทำให้มั่นใจได้ว่าเจ้าตัวนี้รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ ความฉลาดมีบวก มีสัญชาตญาณในการล่า และเฉลียวฉลาด มีความสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆได้ ความสวยงาม B ลบแม้ร่างกายที่ร้อนแรงของเจ้าตัวนี้จะน่าหลงไหล แต่รูปลักษณ์โดยรวมก็ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับบางคน ความลึกลับ A บวก การผสมผสานที่ไม่เหมือนใครของมันทำให้เจ้าตัวนี้ดูเป็นสิ่งที่ลึกลับ และเป็นตำนานอย่างน่าเหลือเชื่อ ดึงดูดจินตนาการของผู้พบเจอ เดี๋ยวคราวนี้ นี่เจ้ามดของเรา ผสมกับธาตุไฟกันบ้างสิมดผสมไฟ ออกมาเป็นอะไรเอ่ย ว้าว โอ้ย Blast Ant ระดับ Common เจ้าตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีความสามารถในการทนต่ออุณหภูมิที่รุนแรง ช่วยให้มันอยู่รอดและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ร้อนแรงที่สุดได้ มันเป็นสัตว์สังคมอาศัยอยู่ในอาณานิคม ซึ่งพวกมันทำงานกันเป็นกลุ่ม ช่วยกันสร้างอุโมงค์ที่น่าซับซ้อนในระบบของภูเขาไฟ ความสามารถก็คือใช้การปะทุของไฟขนาดจิ๋วเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ไม่เหมือนใครในอาณานิคมของมัน เจอได้ในบริเวณภูเขาไฟในประเทศอินโดนีเซียนะ อายุขัย สาม ปี อารมณ์ของมันภักดีและก็ก้าวร้าว เจ้านี่มีความภักดีต่ออาณานิคมของตัวเองอย่างรุนแรง จะปกป้องอาณานิคมอย่างแข็งกร้าว โดยใช้ความสามารถในการยิงไฟ อาหารที่ชอบก็คือเปลือกไม้ที่ไหม้เกรียม เจ้านี่ชอบรสชาติของไม้เผา เนื่องจากให้สารอาหารที่จำเป็น และคงไว้ซึ่งคุณสมบัติของธาตุไฟนะ ความแข็งแกร่งระดับ B เจ้านี่มีความแข็งแกร่งปานกลาง เนื่องจากมีสายเลือดของมด ซึ่งทำให้มันสามารถยกของหนักได้หลายเท่าของน้ำหนักตัวของมัน speed แค่ระดับ C นะ ร่างกายที่เล็กเหมือนมดของมันทำให้มันถูกจำกัดความเร็ว แต่มันจะว่องไวและรวดเร็วภายในอาณานิคมของมัน ความฉลาดก็คือ B เจ้านี่แสดงทักษะการสื่อสารและก็แก้ปัญหาภายในอาณานิคมของมัน เหมือนกับมด แต่ไม่มีความสามารถในการรับรู้สูงเกินกว่านั้น ความสวยงามระดับ C ลักษณะที่ดูร้อนของมันทำให้น่าหลงไหล แต่รูปลักษณ์ที่เหมือนมดอาจจะไม่ได้สวยงามสำหรับบางคน ความลึกลับ ระดับดีเองนะ แม้เจ้านี่จะมีคุณสมบัติทางเวทจางๆนะ เนื่องจากความสามารถในการยิงไฟและการสื่อสาร แต่พวกมันก็ไม่ได้มีเวทมนต์อย่างท่วมท้นในธรรมชาติสำหรับคราวนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองมา นี่ผสมเจ้านินจา เข้ากับเสือดำ ไป นินจาผสมเสือดำ ออกมาเป็น โอ้ย Dark Stripe เฮ้ย โคตรลอบเลน ดูหูยความหายากโอ้ยนี่มันระดับ supreme สูงสุด สิบ ดาวไปเลยเพื่อน น่าจะเป็นโคตรสายนินจาเลยนะข่าวนี้ Dark Stripe ลูกผสมที่เข้าใจยากของเสือดำและนินจา เป็นที่รู้จักจากเทคนิคการล่าที่ลอบเร้นเงียบเชียบ และความว่องไวที่ไม่มีใครเทียบได้ สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานโบราณนิทานพื้นบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าหนาทึบ ความสามารถพิเศษ สามารถกระโจนเข้าหาเหยื่อจากเงามืดได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ความเร็วระดับนินจา และความแข็งแกร่งของเสือดำทำให้เป้าหมายนี่หมดสภาพในทันที สถานที่ค้นพบพบได้ในป่าลึกของญี่ปุ่น ซึ่งทั้งเสือดำและนินจามีความเกี่ยวกันทางประวัติศาสตร์ อายุขัยโดยเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีนะ อารมณ์ระมัดระวังตัวและก็เจ้าเล่ห์ Dark Stripe เป็นนักล่าที่ฉลาดและมีทักษะสูง สังเกตประเมินสภาพแวดล้อมและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างระมัดระวังก่อนจะทำการเคลื่อนที่ใดๆก็ตาม อาหารที่ชอบหมูป่านั่นเองนะ เจ้านี่ชอบรสชาติที่ท้าทายและแข็งแกร่งของหมูป่า ความแข็งแกร่งโอ้โหระดับ A เมื่อรวมความแข็งแกร่งของเสือดำเข้ากับความว่องไวและแม่นยำของนินจาทำให้ดาร์กสไตร์เป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมอุ้ย speed A บวกโคตรโหดดาร์กสไตร์สามารถเคลื่อนที่อย่างลับๆล่อๆรวดเร็วผ่านป่าซึ่งคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นความเฉลียวฉลาดระดับ A คองสติปัญญาของนินจาและสัญชาตญาณของเสือดำทำให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดและใช้งานง่าย ความสวยงามระดับระดับ B บวก ขนสีดำเงาของดาร์กสไตร์โครงสร้างที่ทรงพลัง การเคลื่อนไหวที่สง่างาม ทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหลงใหล น่าเหลือเชื่อโอ้ความลึกลับ A บวกคุณสมบัติทางเวทของดาร์กสไตร์พร้อมกับที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานทำให้มันดูลึกลับน่าเกรงขามที่สุด save ไปครับผมไม่เคยได้สิ่งมีชีวิตระดับนี้เลยนะ แสดงว่าพี่นี่อืมผสมออกมาถูกต้องจริงๆ เราได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่น่าเหลือเชื่อมาแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดนักฆ่าระดับสูงสุดเลยก็ว่าได้ ตัวไหนอีกดีนะ ที่พี่คิดว่าจะออกมาเป็นสัตว์ระดับสูง เจ้าแมงมอสผสมกับหืมเจ้าแรดละกันนะ แมงมอสผสมกับเจ้าแรดเฮ้ยตัวอึดทั้งคู่ จะออกมาเป็นหูยแมมมอทอน เจ้านี่เป็นสัตว์สังคมคล้ายกับบรรพบุรุษของช้างแมงมอสโดยสร้างกลุ่มครอบครัวที่แน่นแฟ้นรอบๆตัวแม่กรรมพันธุ์ของทั้งแรดและแมงมอสมีส่วนช่วยให้พวกมันอพยพย้ายถิ่นในช่วงเดือนที่อากาศหนาวเพื่อค้นหาสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ความสามารถพิเศษสามารถใช้งาอันทรงพลังของมันในการพุ่งเข้าโจมตีทำลายล้างศัตรูอืมเราจะสังเกตได้ว่าแม่ตัวของมันก็จะลักษณะคล้ายแรดใช่ไหมแต่ก็มีงาของช้างแล้วก็หูของมันแม่หรือเขาก็ไม่รู้อยู่ด้านบนพบได้ในภูมิภาคต่างๆของเอเชียโดยเฉพาะในทุ่งหญ้าและชายป่าใกล้ๆอายุไข เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีโอ้ยโคตรนานอารมณ์ของมันสงบนิ่งเมื่ออยู่ใกล้พวกมันแต่จะไม่ลังเลที่จะโจมตีสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยหรือก็คือมนุษย์ที่คุกคามครอบครัวของพวกมันอาหารนะครับผมพืชแล้วก็เปลือกไม้แล้วก็ใบไม้ความแข็งแกร่งระดับ A โอ้ยไม่แปลกใจด้วยขนาดมหึมาหนังหนาและงาที่ทรงพลังเจ้านี่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ speed ก็น่าจะ C เนี่ยแหละนะเพราะว่าตัวใหญ่เมื่อพิจารณาจากน้ำหนักและขนาดของมันเจ้าตัวนี้ก็ไม่เร็วเป็นพิเศษนะความฉลาดระดับ B ในฐานะลูกหลานของแรดและแมงมอสเจ้านี่มีสติปัญญาที่ค่อนข้างสูงความสวยงามอืม C นะความลึกลับอืมระดับ A พลังวิเศษของมันเช่นการพุ่งเข้าใส่และความสามารถในการสื่อสารกับแมงมอสตัวอื่นในระยะไกลทำให้มันดูน่าหลงใหลและลึกลับ save ไปก่อนโอ้โห โหดสุดๆเลยนะวันนี้ ลองผสมเป็นแม่แครอทเพลิงกันบ้างดิแม่ผสมกับไฟ แครอทผสมไฟออกมาเป็น อุ้ย Flameroot แครอทเพลิงครับผม ระดับหายาก พืชนี้เป็นไฮบริดที่ไม่เหมือนใครของแครอทและไฟ ค้นพบในบริเวณภูเขาไฟของไอซ์แลนด์ อุดมด้วยสารอาหารสามารถเผาไหม้ได้เองเมื่อสัมผัสกับอากาศ ทำให้มันเป็นสินค้าที่หายากและมีค่า เมื่อ Flameroot ถูกหักครึ่ง มันจะปล่อยเปลวไฟอันทรงพลังที่สามารถใช้ในการปรุงอาหารหรือให้ความอบอุ่นได้ สถานที่ตั้งพบได้บริเวณภูเขาไฟของไอซ์แลนด์ โดยเฉพาะในบริเวณฐานของภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น ซึ่งดินเต็มไปด้วยสารอาหาร แม่ช่างคิดจริงๆเลยนะ คนสร้างเกมนี้ รู้สึกว่าผู้สร้างนะครับผมจะเป็นผู้สร้างเดียวกับเกม Hybrid Animal ที่พี่เคยเล่นนะครับผม จำกันได้ไหมทุกคนที่จะเป็นสัตว์ลักษณะแบบนี้ แม่พอมาสร้างเกมนี้ก็น่าสนใจสุดๆเลยนะ ใช้สำหรับทำอะไรบ้าง การทำอาหารมักจะใช้โดยเชฟชั้นนำเพื่อสร้างสรรค์อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ โดยการผสมผสานคุณสมบัติที่ร้อนแรงเข้ากับอาหารของพวกเขา Utility นี่คืออะไรเอ่ย เป็นแหล่งความอบอุ่นที่น่าอัศจรรย์ สามารถนำมาใช้ปรุงอาหารให้เป็นวัตถุดิบใช้งานได้จริง อย่างไรก็ตามการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ คุณค่า โอ้โห ระดับ A เนื่องจากธรรมชาติที่หายากและเป็นเอกลักษณ์ของ Flameroot จึงถือเป็นวัตถุดิบที่มีค่า โดยนักสะสมและพ่อครัวยินดีจ่ายในราคาสูงเพื่อซื้อมัน ความสะดวกสบายระดับ C ในขณะที่เจ้า Flameroot มีประโยชน์ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะติดไฟเมื่อสัมผัสกับอากาศ ทำให้ไม่สะดวกต่อการจัดการหรือขนส่ง โดยไม่มีการป้องกันที่เหมาะสม ความสวยงาม B นะ แสงสีส้มที่ลุกโชนออกมาจาก Flameroot นั้นค่อนข้างน่าดึงดูดใจ แต่ธรรมชาติและศักยภาพในการเผาไหม้ที่คาดเดาไม่ได้อาจทำให้บางคนนั้นผิดหวัง ความลึกลับระดับ A การผสมผสานของผักและไฟที่ดูเหมือนจะเป็นเวทมนต์ขลัง พร้อมด้วยความสามารถในการเผาไหม้ตามธรรมชาติทำให้มันดูลึกลับและน่าหลงใหลอย่างมาก เซฟไปครับผม แม่ให้เห็นเลยว่าขนาดเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆนี่ก็ยังมีเรื่องราวของตัวเองที่น่าสนใจสุดๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะทำการผสมตัวอะไรกันดีเอ่ย สิ่งมีชีวิตแม่น่ารักน่ารักกันบ้างดีไหมนี่ jellyfish ถ้าจะให้น่ารักต้องผสมกับสตรอเบอรี่ แมงกระพรุนผสมสตรอเบอรี่ ออกมาเป็น ว้าว สตอเจลลี่ อู้ common โคตรน่ารัก เป็นที่รู้กันว่าสตอเจลลี่นั้นอาศัยอยู่ในทุ่งใต้น้ำที่เรียกติดปากกันว่า Strawberry Sea รอบๆตัวพวกเขาล้อมไปด้วยพืชผลไม้เล็กๆที่ลอยอยู่บรรพบุรุษแมงกะพรุนของพวกเขานั้นให้พลังสารเรืองแสงที่ทำงานอย่างมีชีวิตชีวาร่วมกับต้นสตรอเบอรี่ความสามารถพิเศษสร้างระเบิดของเมล็ดสตรอเบอรี่และเยลลี่เรืองแสงที่เรืองแสงได้ทำให้ผู้ล่ามีแนวโน้มจะตกใจและก็สับสนสถานที่ตั้งบริเวณชายฝั่งของนิวซีแลนด์โดยเฉพาะในทุ่งใต้น้ำใกล้อ่าวอะไรสักอย่างอายุขัยโดยเฉลี่ยสองปีนะอารมณ์ค่อนข้างอ่อนโยนเจ้านี่เป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้ายและชอบที่จะลอยตัวอยู่ในน้ำอย่างสง่างามอาหารที่ต้องการแพลงก์ตอนพืชในขณะที่พวกมันสามารถดูดซับสารอาหารจากพืชสตรอเบอรี่ในสภาพแวดล้อมของพวกมันได้เจ้านี่ก็ยังกินแพลงก์ตอนพืชเป็นหลักเช่นเดียวกับบรรพบุรุษของแมงกะพรุนความแข็งแกร่งโอ้โหระดับดีเองนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่บอบบางขาดความแข็งแกร่งและก็ความยืดหยุ่น speed ระดับสี่ <laughs> แม้พวกมันจะว่ายน้ำไม่เร็วเป็นพิเศษแต่มันก็ลอยตัวได้อย่างสง่างามความเฉลียวฉลาดระดับดีเองนะเจ้านี่มีระบบประสาทที่เรียบง่ายมันไม่มีสมองที่แท้จริงทำให้มันจำกัดความสามารถในการรับรู้ความสวยงามระดับ A โอ้ยใครบอกว่าไม่สวยนี่ไม่เชื่อด้วยแสงจากสิ่งมีชีวิตที่มีเสน่ห์และสีแดงของสตรอเบอรี่ที่สดใสทำให้มันเป็นที่สวยทำให้สตรอเจลลี่นั้นดูสวยงามสะดุดตาความลึกลับ B บวกการผสมผสานทางชีววิทยาที่ไม่เหมือนใครความสัมพันธ์ทางชีวภาพกับต้นสตรอเบอรี่และความสามารถพิเศษทำให้เจ้านี่ดูมีมนต์ขลังแม้พวกมันจะไม่ใช่สัตว์วิเศษที่ทรงพลังหรือว่าลึกลับมากก็ตามแม่ก็เรียกได้ว่าในคราวนี้นี่เราได้เห็นอุ้ยอะไรใหม่ๆเพียบเลยนะทั้งพืชผลแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ผสมกับธาตุไฟหรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดที่สุดแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะสิบดาวสำหรับในคราวหน้านี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผสมเป็นตัวอะไรกันบ้างนะเพราะว่าจะรีไปเรื่อยๆใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตสุดพิเศษในคราวหน้ากันด้วยสำหรับในคราวหน้านั้นทุกคนอยากจะเห็นสัตว์ประเภทแบบไหนหรือว่าอยากจะเห็นธาตุผสมธาตุผลไม้ผสมผลไม้หรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ